สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในช่อง ICEKHASA Channel และก็อยู่ใน map All Star Tower Defense นะครับ วันนี้เรามาทำรายการ หนึ่งหนึ่ง แพ้ลบตัวนะครับ วันนี้ก็คือผมได้มีแขกรับเชิญก็คือน้องในดิสผมเองนะ ที่มาร่วมเล่นกับผมนะครับ ก็คือ ผมจะเล่น PVP นะครับ แล้วก็ใครที่แพ้ก็จะลบตัวละคร ห้า ดาว หนึ่ง ตัวที่มาจากตู้ summon เท่านั้นนะครับ พวกด่าน พวกตัวที่ได้จากด่าน type หนึ่ง rate หนึ่งอะไรต่างๆ เราจะไม่นับนะครับ เราจะลบเฉพาะตัว ห้า ดาวที่ได้จากตู้เท่านั้น ซึ่งตัวที่ผมนำมาประลองกับมันก็คือซาสึเกะนะครับ ส่วนตัวที่น้องมันเอามาก็คือตัวอะไร บอกเข้าไปสอนราม
มีตาไหนมีตาไหน
โอเค ตัวที่น้องเขาเอามาประลองผมก็คือเมตาไนนะครับ ใครที่แพ้ก็ลบไปเลยนะครับ หรือว่าฟีดนั่นแหละ เอาง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้กูขอวางก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแตกนะครับคนดู เดี๋ยวผมขอวางก่อนแล้วกันนะ ก็ตอนแรกๆจะไม่มีอะไรนะครับ ก็ปกติผมก็เล่นไปเรื่อยนะครับ มันน่าจะตึงตอนท้ายนะครับ มันต้องมาดูกันว่าใครที่จะเสียตัวละครไปนะครับ ก็น้องแกก็เล่นเมตาไนท์เลยนะ ส่วนผมก็เล่นซาสึเกะก็ง่ายหน่อยนะครับ ถึงเสียไปก็ไม่มีผลอะไรนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนที่แบบว่าเริ่มแบบเริ่มตึงแล้วนะครับ ไม่อยากจะเสียเวลาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยนะครับผม
A few moments later.
โอเคครับคนดูตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง wave ห้าสิบห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ คือแบบแบบนานมากนะครับ เราเล่นกันนานมากแล้วก็คือเซตที่น้องเขาใช้เล่นกับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งขึ้นไว้ให้แล้วกันว่าเซตที่น้องเขาใช้อะไรบ้างนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครแม่งจะ win เว้ย เออใครจะเสียตัวละครกัน เดี๋ยวตอนนี้ผมขอขี่หุ่นยนต์ก่อนดีกว่า มาครับ คือคือเล่นด่านนี้อ่ะมันมันจะยากตรงนี้แหละครับ คือมอนตรงนี้เนี่ยมันมีสี่ก็จริงนะคนดูแต่ว่ามันเดินชนกันอ่ะผมเลยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่ามอนเราแม่งตัวไหนอ่ะเออผมเลยไม่รู้ว่ามีตัวไหนหลุดมาไกลบ้างนะครับ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะฟันไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวว่ามีตัวแอร์ออกมาแล้วก็จะมาดูกันว่าผมจะเอาตัวแอร์ลงไหมนะครับ ถ้าเอาตัวแอร์ลงไม่ได้ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ น่าจะเรียบร้อย เดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะกด buff ไปเรื่อยแล้วก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับคนดูตอนนี้ wave ห้าสิบแปดแล้วตัวแอร์ออกมาแล้วผมต้องผมต้องรีบจัดการตัวแอร์นะครับ เพราะว่าเลือดมันค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ ประมาณสามล้านนะ ผมเลยไม่รู้ว่า <laughs> จะเอาลงหรือเปล่านะ มาดูกันว่าระหว่างผมกับน้องเขาเนี่ยใครจะไปก่อนกันนะ ผมว่าน่าจะเร็วๆนี้แหละครับ <laughs> น่าจะเร็วๆนี้แหละนะครับ มาดูกันว่าไงว่าไงสอนราม
แล้วแหละแพ้แล้วล่ะ
ฮะ
ตีไม่เข้าเลยว่ะ
<laughs> คือน้องแกลืมเอาเออร์วินมานะครับ คือน้องแกลืมเอาเออร์วินมา ผมก็เลยมั่นใจแน่นอนว่าผมชนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เออ มาดูกันว่าจะไปตอนไหนนะครับ ระหว่างผมกับน้องแกนะครับ เออ ผมชนะอยู่แล้วแหละ คือแบบชิลแล้วคนดูคือแบบ <laughs> เสียตัวละครให้ผมและน้องแกนะครับ แต่มาดูกันว่าจะไปจริงหรือเปล่านะครับ ระหว่างผมกับน้องเขานะ แต่ตอนตอนนี้ผมขอฟันไปเรื่อยก่อนนะครับ มันอาจจะ lag หรืออะไรหน่อยนะ เพราะว่าคือมอนแม่งโคตรเยอะเลยคนดูเยอะกว่า infinite อีกอะผมเลยไม่รู้ว่า คือคอมผมจะไหวไหมเอาเป็นว่าผมจะไปเรื่อยเลยแล้วกันนะ ตอนนี้มอนแกน้องแกก็เดินมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ของผมก็เดินถึงตรงนู้นแล้ว แต่ว่าผมขอมาเคลียร์ตัวแอร์ก่อนดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันคนดู ก็ใครที่อยากจะให้หนึ่งหนึ่งกับใครอีกนะครับ ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ อยากจะให้หนึ่งหนึ่งกับพวกยูทูบเบอร์หรือว่าจะให้หนึ่งหนึ่งกับคนดู หรือว่าในดิสอะไรต่างๆนะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาผมได้นะ ผมก็จะหนึ่งหนึ่งให้นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปก็คือต้องมีตัวละครห้าดาวเป็นเดิมพันนะครับ และตัวละครห้าดาวที่นำมาเป็นเดิมพันเนี่ยก็ต้องเป็นตัวละครที่มาจากตู้ summon นะครับ ไม่ใช่พวก ไม่ใช่พวกที่มาจากด่านเดทหนึ่งไทหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ อันนั้นเราจะไม่นับนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าตรงนี้เราจะได้เท่าไหร่ เห็นไหมคือน้องแกแบบมีตัวละครดีๆหมดเลยนะ แต่ว่าน้องแกไม่ได้เอาเออร์วินมานะครับ เลยทำให้ผมได้เปรียบอยู่นะ คือ damage หลักๆของผมเนี่ยก็จะเน้นไปทางโกคูมากกว่านะ และก็มีเมตาไนท์ที่ช่วยฟันอยู่ตอนนี้นะครับ <laughs> แต่ว่าคือตอนนี้มอนเดินมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ แต่ของผมเดินมาถึงอ่าตรงนี้แล้วนะครับ เริ่มเริ่มเริ่มซีเรียสแล้วตรงนี้นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามาไกลมากเลยนะ wave หกสิบเอ็ดนะ เออมาไกลมากเลยนะคนดู มาดูกันว่าเราจะไปได้กี่ wave นะครับผม ก็มาลุ้นกัน คือน้องแกตีตัวแอร์ไม่เข้า ผมว่าผมน่าจะเรียบ ไม่เอ่อเรียบช้ากว่าน้องแกนะครับ ผมว่า ผมว่าผมน่าจะชนะแล้วแหละนะครับ คือสบายแล้วคนดู <laughs> คือมันไม่ได้ตึงเลยอะครับ คือตอนแรกผมแบบ คือน้องแกไม่โคตรปากดีอะตอนแบบตอนยังไม่ได้เริ่มน้องแกปากดีมากเลยอะแต่พอแบบเข้ามาแล้วคือแบบจบอะคือแบบน้องแกยอมผมตั้งแต่เริ่มแรกแล้ว แต่ผมบอกเอ้ยเล่นก็เล่นให้มันสุดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยสอนราม
หน้าละเกินนะแกน่ะ
อะไรนะสอนราม
มันหน้าละเกิน
อยู่แล้วโอ้ยกูชนะอยู่แล้วสอนรามมึงมึงแพ้กูตั้งแต่เริ่มแล้วพี่บอกแล้วเองจริงๆเองลบตั้งแต่เริ่มก็ได้นะ แต่ว่าพี่แบบให้โอกาสเองมาเล่นไงเออพี่ให้โอกาสเองมาเล่น
เนี่ยนะไม่มีใครพูดกับกูไม่มีใครพูดนะ
โอ้ย สอนรามสอนรามเองก็รู้อยู่เองก็แบบเองก็ยอมพี่ตั้งแต่เริ่มแล้วสอนราม เอางี้สอนราม เอาเป็นว่ามึงจะแก้ไหมสอนรามมึงจะแก้ไหมฮะ โอเคสอนรามเขาไม่แก้นะคนดูคือเขาป๊อตนะครับเอาง่ายๆคือเขาเขาไม่สู้ผมไม่ไหวหรอกนี่ขนาดผมไม่ได้เล่น พี วี พี มาหลายหลายหลายวันมากเลยนะหลายรอบอ่ะผมไม่เอ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้เล่น พี วี พี มาเป็นเป็นเป็นเดือนแล้วนะครับเป็นเดือนเลยอ่ะ พี วี พี ผมอยู่แค่สองร้อยเองอ่ะคือแบบไม่ได้เล่นมาเป็นเดือนแล้วนะครับผมเลยแบบไม่ค่อยรู้ว่าเขาวางตัวอะไรนะผมจัดมาตามนี้นะครับก็น่าจะชนะน้องแกอยู่แหละนะครับน่าจะชนะอยู่แล้วเพราะว่าผมมันตึงไงจริงๆแล้วคือ คือมันชนะตั้งแต่เริ่มแล้วอ่ะคนดูผมไม่อยากจะพูดอย่างนั้นอย่างนี้เนาะเออมันชนะตั้งแต่เริ่มแล้วครับแต่ว่าผมให้น้องแกเฉยๆเอ้ยเอาเป็นว่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะตีไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูอ่าความชิบหายของน้องแกหน่อยละกันนะครับว่าจะไปตอนไหนเดี๋ยวตรงนี้ขอกดบัฟไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมเลิกขี่หุ่นยนต์เลยปล่อยไปเลยยังไงก็ชนะอยู่แล้วครับ มามาดูกันว่าจะไปไหม แออเรียบร้อยครับโอ้โหดูเลือดมันหน่อยโอ้เลือดมันเหลือประมาณล้านห้าน่าจะเรียบเลยครับโอ้โหสอนราม โอเคครับคนดูเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเลยเดี๋ยวเราไปดูว่าสอนรามเนี่ยเขาจะเอาตัวอะไรที่ที่เดิมพันนะคือก็พูดไปแล้วแหละมาดูกันว่าเขาจะลบให้จริงหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
A few moments later.
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่อ่าหน้า ไอ ดี ของน้องสอนรามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวจะให้น้องพีชีพเลยแล้วกันอ่ะสอนรามตัวอะไรก็คือเมตาไนท์นั่นแหละหลายคนน่าจะรู้แล้ว ไม่เอาเอาเอาอันนี้สอนรามสอนรามเลื่อนลงไปเลื่อนลงไปเลื่อนลงข้างล่างไปเลื่อนลงข้างล่างเลื่อนอีกเลื่อนอีกเลื่อนอีกอีกเอาเอาเอาใส่ตัว อี พี เอาตัว อี พี กดตัว อี พี มาอ่าเอ้ยเอ้ยมันฝีไม่ได้เอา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 คูริลินเอาคูริลิน
ไม่ได้ ไม่ได้ รูลินเนี่ย
อ่าเอาคูริลินนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเมตาไนท์ฟีดใส่คูริลินนะครับ จัดไปสอนรามเอางี้สองตัวเลยกล้าไหมให้คนดูได้ไหมสองตัวให้คนดูได้ไหม
ไม่ได้
ให้คนไม่สอนรามให้คนดูได้ไหมสองตัวเลย
ไม่ไม่ถ้าเกิดเราสองตัวเอาเมตาไนกับโกคูได้ไหมเพราะว่าอันเนี้ยผมเก็บไว้
ไม่เอาไม่เอาขอเมตาไนท์สองตัว โอเคสอนรามจัดเลยน้องชาย สอนรามอย่าลังเลอย่าลังเล โอเค กดไปเอออย่างนี้ดิวะ เฮ้ย
เหี้ย
สุดยอดเลยสอนราม
เหี้ย
<laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้
แล้วกูลืมแค่ภาพด้วยนะ
ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมโอ้โหน้องแกปิดไปแล้วนะครับ